คุณคิดว่าใครบางคนจะจากไปแล้ว แต่ความจริงกลับอยู่ในใจคุณเสมอ คืนนี้ความลับและความทรงจำจะปรากฏ และคุณจะรู้ว่าใครบางคนยังคงอยู่ข้างๆบุคคลที่ยังอยู่ในใจ เสียงลมพัดผ่านต้นไม้สูงทำให้ใบไม้กระทบกันเป็นเสียงแผ่วเบา แสงจันทร์ส่องลอดผ่านกิ่งก้านทำให้พื้นดินเป็นเงาไม่สม่ำเสมอ หญิงสาวเดินช้าๆบนทางเดินที่เต็มไปด้วยใบไม้แห้ง ทุกก้าวทำให้เกิดเสียงกรอบแกรบเบาๆ หัวใจของเธอเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมา เธอรู้สึกถึงความเย็นของอากาศที่แทรกซึมผ่านเสื้อบาง และกลิ่นของความชื้นจากดินเปียกทำให้เธอหายใจลำบากเล็กน้อย ทุกเสียงรอบตัวชัดเจนขึ้น เสียงน้ำหยดจากหลังคาเก่า เสียงสัตว์เล็กๆขยับตัวในพงหญ้า เธอหยุดยืนตรงกลางทาง ความมืดรอบตัวเหมือนกำลังกลืนทุกสิ่ง ตาของเธอพยายามปรับให้มองเห็น แต่มีเพียงเงาที่ขยับเบาๆอยู่ไกลๆ ทันใดนั้นเธอได้ยินเสียงหายใจใกล้ๆ ลมหายใจนั้นหนักและไม่สม่ำเสมอ เหมือนใครบางคนกำลังยืนอยู่ใกล้เธอโดยที่เธอไม่เห็น หัวใจของเธอแทบหยุดเต้น มือเย็นเฉียบจับราวไม้ข้างทางแน่น เธอพยายามหมุนตัวแต่เหมือนร่างกายถูกตรึง ทุกอย่างรอบตัวเงียบลง ความมืดหนาทึบเหมือนจะดึงเธอลงไป ในความมืดนั้นมีร่างหนึ่ง ร่างที่เธอไม่สามารถละสายตาได้ แต่ใบหน้ากลับไม่ชัดเจน เสียงลมหายใจนั้นใกล้เข้ามาอีก ความรู้สึกไม่สบายและหวาดกลัวรวมกันจนเธอแทบล้มลง และแล้วเสียงหนึ่งดังขึ้นเบาๆ เสียงที่คุ้นเคยแต่ทำให้หัวใจเธอเกือบหยุดเต้นเสียงนั้นดังขึ้นชัดเจนมากขึ้น เธอก้าวถอยหลังอย่างช้าๆ ทุกก้าวเหมือนพื้นดินกำลังสั่นเบาๆ ใบไม้แห้งใต้เท้ากระจัดกระจาย ลมพัดแรงขึ้นราวกับพยายามผลักเธอให้ถอยออกไป เธอหันกลับไปมองทางเดินด้านหลัง แต่กลับเห็นเพียงความมืดและเงาของต้นไม้ หัวใจของเธอเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกมา มือสั่นและเหงื่อไหลเป็นทาง เสียงนั้นยังคงอยู่ข้างๆ ห่างออกไปเพียงไม่กี่ก้าว แต่เธอกลับไม่เห็นใคร เพียงความรู้สึกเย็นเยือกที่ซุกซ่อนอยู่ในอากาศ ทำให้เธออยากวิ่งแต่ร่างกายไม่ฟัง เธอพยายามก้าวไปข้างหน้า แต่เสียงฝีเท้าเหมือนตามมาในทุกก้าว ความกลัวแผ่ขยายจากหัวจรดปลายเท้า เธอหายใจติดขัด และกลิ่นเหม็นอับของความชื้นทำให้เธอเวียนหัว ทันใดนั้นแสงจันทร์สาดส่องผ่านช่องว่างในกิ่งไม้ เผยให้เห็นเงาของใครบางคนอยู่ไกลๆ แต่เมื่อเธอเพ่งมอง ร่างนั้นกลับละลายหายไปกับความมืด เหมือนว่าความจริงและจินตนาการผสมปนเปกัน เสียงลมหายใจข้างๆดังชัดเจนขึ้น ราวกับใครบางคนยืนอยู่ใกล้ๆใบหูของเธอ เธอหมุนตัวเร็วแต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น หัวใจเธอเหมือนถูกบีบรัดจนเจ็บปวด มือสั่นและเกร็งแน่น ขณะนั้นเธอรู้สึกถึงลมหายใจร้อนบนคอ ราวกับใครบางคนอยู่ข้างหลังโดยที่เธอไม่ทันสังเกต เธอก้าวถอยหลังอีกครั้ง ล้มลงบนพื้นใบไม้เปียก และมองขึ้นไปเห็นแสงจันทร์สะท้อนบนตาของใครบางคน ดวงตานั้น ดวงตาที่เธอคิดว่าได้ลืมไปแล้ว ดวงตาของเขา บุคคลที่ยังอยู่ในใจของเธอ ที่จากไปนานหลายปี แต่กลับปรากฏตัวตรงหน้าด้วยรอยยิ้มเย็นชืด เธออยากกรีดร้อง อยากวิ่งหนี แต่ร่างกายไม่ฟังคำสั่ง เหมือนถูกตรึงด้วยแรงเหนือธรรมชาติ เขาเดินเข้ามาใกล้ ทุกก้าวของเขาทำให้พื้นดินสั่นเบาๆ ความรู้สึกเย็นเยือกแผ่ซ่านไปทั่วร่าง และเธอรับรู้ถึงความจริง เขาไม่ได้จากไปไหน เขาอยู่ในใจเธอเสมอ และตอนนี้ ความทรงจำทั้งหมดกลับมาในทันที ภาพเหตุการณ์เก่าๆ รอยยิ้ม คำพูด สัมผัส ทั้งหมดผสมปนเปกับความกลัวที่ปัจจุบัน ทำให้เธอแทบล้มทั้งยืน เขายืนอยู่ตรงหน้า มือของเขาออกมาช้าๆ นิ้วชี้ไปยังเธอ ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเข้าใจและความเจ็บปวด เหมือนว่าเขารู้ว่าเธอคิดอะไร และเธอรู้ว่าเขาไม่ได้เป็นเพียงความทรงจำ ลมพัดแรงขึ้นอีกครั้ง ใบไม้ลอยว่อนกลางอากาศ ทำให้ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนจะหมุนวน ความมืดและแสงจันทร์สลับกัน ทำให้เธอมองไม่ชัด เธอพยายามพูด แต่เสียงติดอยู่ในลำคอ เขาก้าวใกล้ขึ้น ร่างของเขาเหมือนกลายเป็นเงาในความมืด และหัวใจของเธอเหมือนถูกดึงรั้ง ทันใดนั้น เสียงประหลาดดังขึ้น ไม่ใช่เสียงของเขา ไม่ใช่เสียงของธรรมชาติ แต่เป็นเสียงที่เธอไม่เคยได้ยินมาก่อน เสียงเหมือนคนเรียกชื่อเธอ แต่หนักแน่นและเยือกเย็น เธอก้าวถอยหลังอีกครั้ง ล้มลงบนพื้นใบไม้เปียก และในขณะที่เธอเงยหน้าขึ้น เขาหายไปอีกครั้ง เหลือเพียงความมืดแอละลมที่พัดแรง แต่เธอรู้ ในใจของเธอ บุคคลนี้ยังคงอยู่ และไม่ว่าเธอจะพยายามลืม เขาจะยังอยู่ในหัวใจของเธอเสมอ เสียงหายใจเย็นเฉียบยังคงอยู่ และความมืดรอบตัวยังไม่จาง เธอยืนขึ้น แต่หัวใจยังคงเต้นแรง ทุกก้าวข้างหน้ารู้สึกเหมือนเดินบนขอบเหว เธอไม่รู้ว่าเขาจะปรากฏอีกเมื่อไหร่ และความรู้สึกที่เธอพยายามซ่อน กลับเต็มเปี่ยมในทุกเสี้ยววินาที ร่างกายของเธอสั่นด้วยความหวาดกลัว แต่สายตายังคงมองไปรอบตัว ทุกเงาทุกเสียง เหมือนซ่อนความจริงบางอย่าง และเธอรู้ว่า คืนนี้จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไปเธอยืนอยู่ท่ามกลางความมืด หัวใจยังคงเต้นแรง แต่ลมหายใจเริ่มนิ่งขึ้น เหมือนว่าเวลาได้หยุดชั่วคราว เธอหลับตา และนึกถึงทุกความทรงจำ รอยยิ้ม คำพูด สัมผัส ทั้งหมดปนเปกันกับความรู้สึกปัจจุบัน เมื่อเธอเปิดตาอีกครั้ง แสงจันทร์สาดส่องอย่างอ่อนโยน เงาของเขาหายไป แต่ความอบอุ่นที่เขาเคยให้ ยังคงอยู่ในใจของเธอ เธอเดินต่อไปบนทางเดิน แต่คราวนี้ไม่รีบร้อน ทุกก้าวเหมือนเดินด้วยความมั่นคง ความกลัวค่อยๆจางลง และความสงบเริ่มเข้ามาแทนที่ ลมพัดเบาๆ ใบไม้ไหวเป็นจังหวะ เสียงธรรมชาติรอบตัวเธอสงบและเป็นมิตร เธอยิ้มเบาๆ รู้ว่าแม้เขาจะจากไป บุคคลนั้นยังคงอยู่ในใจของเธอตลอดไป เธอหยุดยืนใต้ต้นไม้ใหญ่ ยกมือขึ้นสัมผัสแสงจันทร์ และถอนหายใจอย่างลึก ความทรงจำทั้งหมดกลายเป็นแรงผลักดัน ให้เธอก้าวไปข้างหน้า พร้อมกับความทรงจำที่ไม่เคยลืม คืนนี้จะจบลงด้วยความสงบ แต่เรื่องราวของความรู้สึกและความทรงจำ จะยังคงอยู่ในใจของเธอ บุคคลที่เธอคิดว่าจะลืม กลับกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเธอ ตลอดไป เธอเดินจากไป ทิ้งความมืดไว้เบื้องหลัง และเดินเข้าสู่รุ่งสาง พร้อมหัวใจที่เข้มแข็งขึ้น และรอยยิ้มที่อบอุ่นจากความทรงจำที่งดงามหนึ่ง กดไลค์และคอมเมนต์ ไลค์และคอมเมนต์ สอง คุณเรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ บอกในคอมเมนต์ คุณเรียนรู้อะไร บอกในคอมเมนต์ สาม ประทับใจไหม แชร์ให้เพื่อนดู ชอบไหม แชร์ สี่ เคยรู้สึกแบบนี้ไหม เล่าประสบการณ์ของคุณ รู้สึกไหม เล่าเรื่องของคุณ ห้า อินไปกับเรื่องราวนี้ไหม กดไลค์และติดตาม ชอบไหม Like and Subscribe หก แสดงความคิดเห็นและแชร์กับเพื่อน Comment and Share เจ็ด คิดอย่างไรกับเรื่องนี้ คอมเมนต์เลย คิดยังไง คอมเมนต์ แปด แชร์ให้เพื่อนเพื่อนดู แชร์ให้เพื่อน เก้า กดไลค์และส่งต่อให้คนอื่น Like and ส่งต่อ สิบ ติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือน Subscribe and กดกระดิ่ง